ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์
สวัสดีครับ พบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ของภักดีอีกครั้งนะครับ คำว่า คาแรคเตอร์ นะครับ เป็นปัจจัยที่ผมรู้สึกว่าหลังๆในการคัดเลือกคนเข้าทีมเนี่ย มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่ผมคุยกับทาง เอช อาร์ หรือว่าคุยกับเพื่อนๆที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันเนี่ย เวลาที่จะคัดเลือกใครเข้าทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะดูเรื่องของประสบการณ์นะครับ ดูเรื่องของ พื้นเพ background นะครับ การทำงานที่ผ่านมานะครับ เรียนจบอะไรมาพวกเนี้ย นี่คือเรียกว่าเป็นลักษณะสำคัญสำคัญตัวใหญ่ๆที่เวลาที่จะรับคนเข้ามาทำงาน เช่นเคยทำงานอยู่สตาร์ทอัพที่ต่างประเทศมาก่อนนะครับ จบมหาวิทยาลัยในเกรดที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ตรงกับแขนงนะครับที่ทาง สายงานต้องการ แบบนี้เป็นต้นเวลาเวลาที่เลือกคนเนี่ยก็มักจะดูสิ่งเหล่านี้เป็นหลัก แต่หลังๆมาครับ ผมเองรู้สึกว่าเอ้ยคำว่า คาแรคเตอร์ ของคนทำงานเนี่ย มีส่วนอย่างยิ่งมากๆสำหรับการตัดสินใจของหัวหน้าทีมในการที่จะรับคนคนนั้นเข้ามาทำงาน แน่นอนครับ เรื่องของประสบการณ์ในการทำงานนะครับ background นะครับ สถานศึกษามหาวิทยาลัยที่คนนั้นจบมานะครับ หรือ สิ่งที่ตัวเองเคยทำมาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยแน่นอนสิ่งเหล่านี้คือประตูบานแรก ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยมักจะไม่ค่อยเรียกคนที่ไม่มี สิ่งเหล่านี้ตรงมามาสัมภาษณ์ก่อน เช่น ไม่มีประสบการณ์โดยตรงประสบการณ์ยังไม่มากพอนะกับระดับหรือตำแหน่งงานที่กำลังมองหาคนมาเข้ามาทำงานนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีทักษะด้านภาษาสำหรับงานที่มันจะต้องใช้ภาษานะครับ หรือว่าเช่นถ้าเป็นเรียกว่าวิศวกรคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือต้องชัดเจนเลยต้อง coding เป็น พวกงาน hard skill เนี่ยต้องชัดเจน นี่คือประตูบานแรกเวลาที่จะรับคน ถ้าในเรซูเม่ไม่ได้เขียนสิ่งเหล่านี้ที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยโอ้โหแทบจะปัดตกเลยนะครับ แต่ว่า พอการที่ผู้สัมภาษณ์จะให้คะแนนใคร หรือว่าอยากอยากได้คนนี้มาสัมภาษณ์ด้วยมากๆเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่า ประสบการณ์ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่คาแรคเตอร์ของคนคนนั้นเนี่ยมีส่วนสูงมากเลยในการที่จะทำให้ความประทับใจเกิดขึ้นกับผู้สัมภาษณ์ หรือหัวหน้าทีมไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ที่เข้าร่วมสัมภาษณ์ หรือว่าจะเป็นในระดับผู้บริหารที่เข้าร่วมสัมภาษณ์ด้วย คาแรคเตอร์คืออะไรครับ คาแรคเตอร์คือลักษณะที่ทำให้คนคนนั้นจดจำคุณ คุณเป็นคนพูดจาอ่อนหวานนะคุณเป็นคนที่มี responsiveness หรือการโต้ตอบที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ หรือคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง นี่คือคำว่า คาแรคเตอร์ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง เวลาที่ผมคุยกับ เอช อาร์ ล่าสุดเนี่ยนะครับ เอช อาร์ เนี่ยเอาตำแหน่ง Software Developer นะนักพัฒนา ซอฟต์แวร์เนี่ยมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ ผมก็หยิบขึ้นมาดูนะฮะผมก็เห็นรูปของ ผู้สมัครท่านหนึ่งนะฮะ เรียกว่าเป็นผู้หญิงนะ ทำผมทำผมทองมาเลยนะครับใส่แว่นตาดำด้วยมือไม้ action ลักษณะท่าทางคือเหมือนไปถ่ายรูปอยู่ กลางคอนเสิร์ตสักที่หนึ่งมากกว่า มันมองไม่ออกว่าคนเนี้ยเป็นใครด้วยซ้ำนะครับเรียกว่าถ้าเอาเอาเราเห็นรูปใช่ไหม แล้วก็น้องคนนี้เดินมาแบบว่าที่ไม่ได้ใส่แว่นตาดำหรืออะไรนะ ผมมั่นใจว่าดูไม่รู้แน่นอนว่าเนี่ยคือน้องคนนี้ที่ส่งใบสมัครมา ผมก็ อืมดูแล้วผมก็ก็ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน เดี๋ยวนี้เวลาคนเขาถ่ายรูป มาสมัครงานเนี่ย ทำไมใช้รูปแบบนี้ ถ้าจำได้ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเวลาที่เราต้องสมัครงานเนี่ยรูปถ่ายที่ติดสำหรับสมัครงานนี่ต้องโอ้โหผมนี่รวบอย่างดีใส่สูทเสื้อผ้าก็คือไม่สีฉูดฉาดนะฮะบางทีผู้ชายก็ต้องใส่สูทสีดำด้วย บางทีถ้าไม่มีสูทสีดำร้านนะรีทัชให้ด้วยนะฮะเรียกว่าไปหา ตัวนะฮะก็ตัดแต่หัวคอไปแล้วเอาไปใส่นะฮะสูทสีดำของใครก็ไม่รู้มาเพื่อเพื่อให้รูปเนี่ย มันดูมีความเป็นทางการ แต่ว่า ก็ไม่น่าเชื่อครับ หัวหน้าทีมนะฮะหลายๆเอ่อแล้วก็ เอช อาร์ เองเนี่ยที่อยู่ในทีมก็บอกว่านี่แหละค่ะนี่คือคาแรคเตอร์ที่เราต้องการเลย แล้วก็เวลาที่ทำงานกับลูกค้าเวลาที่เราต้องบอกว่าทีมของเราเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยบางทีคืออย่างนี้ฮะเวลาทำ software development สมัยนี้เนี่ยเขาขอดูเรซูเม่คนทำงานกันเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับขอดูเรซูเม่เพราะอะไรก็อยากจะรู้ว่าไอ้ทีมที่จะมาช่วย develop ซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันอันนี้เนี่ยมี background ตรงไหมมีประสบการณ์ตรงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคุณไปเอาเด็กๆหรือใครก็ไม่รู้ที่ประสบการณ์ไม่ตรงแล้วก็อาจจะมีเลเวลเพดานบินไม่สูงพอมาทำมันก็จะเป็นความเสี่ยงว่าจะทำให้งานนั้นแอปพลิเคชันนั้นหรือ mission นั้นมันไม่สำเร็จอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รับ software developer เข้ามาสักคนเนี่ยก็เลยต้อง ดูเรซูเม่กันให้ดีๆเพราะว่าเผื่อว่าจะต้องไปจับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่มีลูกค้าอาจจะเรียกหานะครับนี่ผมก็ผมก็ผมก็เอ๊ะประหลาดใจว่าเอ้า เออผมกับผมตอนแรกผมผมคิดว่า เอช อาร์ กับหัวหน้าทีมจะบอกว่าโอ้น้องคนนี้ ดูแบบว่า แปลกๆอ่ะทำไมทำไมเอารูปแบบนี้มาเอ้ากลับกลายเป็นว่าเขาบอกว่านี่เลยนี่คือคาแรคเตอร์ นะที่เราต้องการผมก็โอ้ด้วยความสนใจมากนะก็เลยบอกเขาว่าคุณช่วยอธิบายผมทีว่าทำไมคาแรคเตอร์แบบนี้คือสิ่งที่คุณต้องการเพราะว่าผมว่าการทำเรซูเม่แบบนี้การใช้รูปถ่ายแบบนี้เนี่ย มัน มันมันไม่ใช่มันมันไม่ได้ดูเป็นมืออาชีพในสายตาของคนทั่วๆไปอ่ะอ่ะอันนี้แต่ผมไม่ได้จัดนะผมไม่ได้บอกว่าอันนี้คือไม่เป็นมืออาชีพนะแต่ผมคิดว่าโดยคนทั่วไปเวลาเห็นคำว่าเรซูเม่อ่ะมันจะต้องดูมีเป็นมีความเป็นทางการใช่ไหมฮะเขาบอกว่าประเด็นสำคัญเลยของ การทำไอ้ software development เนี่ยคือการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม แน่นอนว่าคนที่พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องรับงานของตัวเองแล้วไปนั่งทำใช่ไหมฮะแต่มันจะต้องมีช่วงที่มันจะต้องมาเอ่ออะไรฮะรีวิวรายวันนะดู sprint เป็น scrum เป็นอะไร อันนี้ก็สับเอ่อสตาร์ทอัพก็ว่ากันไป แต่มันจะต้องมีช่วงที่จะต้องมาทำงานกันเป็นทีม และบางตำแหน่งเนี่ยต้องทำงานกันเป็นทีมสูงมากด้วยทำทุกวันนะเพราะว่าเนาะฟีเจอร์ต่างๆของแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่อ่ะมันต้องมาประสานกันตลอดเวลา นี่คือ สาเหตุที่ว่าทำไม ผู้สัมภาษณ์นะฮะ เอช อาร์ เองหรือหัวหน้าทีมเนี่ยอยากได้คนที่มีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างเปิดแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับว่าอ๋อ การที่ คุณมีคาแรคเตอร์ที่ดูค่อนข้างเปิด ดูค่อนข้างเป็นมิตร มีความ active สูงๆเนี่ยมันทำให้คุณโดดเด่น เพราะว่าในสายงานที่คุณทำอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้มีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นแบบนี้ นะครับ ก็อาจจะ เรียกว่าอะไรนะครับ คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์นะมันก็ต้องนั่งอยู่กับตัวเองเป็นหลักใช่ไหมครับ ก็จะมีบุคลิกลักษณะแบบหนึ่ง นี่คือคำว่าคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์ที่โดดเด่นคาแรคเตอร์ที่ทีมหรือหัวหน้าทีมมองหา จะช่วยทำให้คุณได้ถูกนะเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก shortlist นะคือเรียกว่าจดเอาไว้ในอันดับต้นๆว่าโหคนนี้น่าสนใจ เขาบอกว่านี่นะถ้าลูกค้าเห็นแบบนี้เนี่ยเรียกว่าโอ้โหแทบจะขอเรียก เรียกทีมคุยเลยว่าเอออยากได้คนแบบนี้อยู่ในทีมมากๆ นี่คือกลุ่ม software development นะแต่ในกลุ่มหนึ่งครับผมไปคุยกับ นะฮะผู้บริหารฝ่ายบัญชีการเงิน หรือแผนกที่ต้องมีความเป็น เอ่อ formal อ่ะมีความเป็นทางการสูงๆเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าถ้าเจอเจอเรซูเม่ที่ค่อนข้างจะมาแบบว่าดูเล่นๆแบบนี้นะฮะปัดตกก่อนทันทีเลยนะครับ คือไม่จะเรียกปัดตกไม่เชิงเดี๋ยวทัวร์จะมาลงนะครับคืออาจจะต้องบอกว่าให้คะแนนติดลบในใจมานิดนึงก่อนทันทีเลยเพราะว่ากลุ่มคนที่ทำงานอะไรที่มันมีความเป็น มือเรียกว่ามีความเป็นทางการสูงๆแบบนี้ก็มักจะอยากได้คาแรคเตอร์คนที่มีหลักการมีความเป็นทางการนะครับดูมีบุคลิกที่ค่อนข้าง ไม่ เรียกว่าฉูดฉาดจนเกินไป ก็คงไม่ใช่ว่า ไปตัดสินนะว่าเอ้ยคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบน้องคนแรกเนี่ย เขา ทำงานไม่ได้แน่นอนไม่ใช่แต่ว่า สิ่งที่ผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งของคำว่าคาแรคเตอร์ครับ มนุษย์เรา ไม่ว่ายังไงก็ตามครับมันจะมีการเหมารวมแบบเล็กๆโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวอย่างเช่นคุณเห็นคนตัวใหญ่ๆมีหนวดมีเคราเยอะๆสักเยอะๆใช่ไหมฮะแล้วก็เอ่อเรียกว่าใส่เสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้น ผิวพรรณอาจจะดูกร้านแดดนิดนึงเนี่ย คุณก็อาจจะมองเขาแบบน่ากลัว แน่นอนถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีหรือเป็นเด็กเนี่ยก็คงจะเรียกว่าเลี่ยงเดินหนีให้ไกลๆก่อน ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยมันจะมีลักษณะของการเหมารวมนะหรือระแวดระวังภัยอยู่ในตัวเองเป็นลักษณะธรรมชาติอย่างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับมันก็ถูกเอามาใช้ตอนที่คุณจะมารับคนเข้าทีม หรือว่ามองหาคนที่จะมาช่วยทำให้ mission คุณเนี่ยสำเร็จ โดยที่คุณไม่ได้รู้ตัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราในการมองหางานทำงานหรือจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในองค์กรไหนก็ตามนะครับ อาจจะต้องมีความเข้าใจตรงนี้นิดนึง เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในวงการที่เราทำอยู่เนี่ย คาแรคเตอร์ของคนที่เขามองหาเนี่ยมันเป็นแบบไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องหมายเหตุตัวใหญ่ๆ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง fake หมายถึงว่าปลอมนะฮะ ดัดตัวเองให้เป็นคาแรคเตอร์แบบที่มันไม่ใช่เรา แต่บางทีครับไอ้คำว่าคาแรคเตอร์มันคือจุดขายครับ ถ้าตัวเราคือ Product ชนิดหนึ่ง จุดขายของเราล่ะคืออะไร จุดขายที่มันมีความ real มีความแท้จริงอะฮะ ไม่ใช่เป็นจุดขายปลอมๆ เราอาจจะเป็นคนเก็บตัวไม่ชอบที่จะยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร แต่โอ้โห เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็คือทำท่าซะเราดูแบบว่า extrovert เต็มที่เลยนะ พร้อมที่จะปาร์ตี้ได้ตลอดเวลา อันนี้ก็อาจจะเป็นการปลอมตัวเองไปนิดนึง ซึ่งสุดท้ายพอเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในองค์กรเนี่ย คนอื่นก็อาจจะคนที่สัมภาษณ์หรือเจ้านายหรือผู้บริหารที่สัมภาษณ์เราเนี่ยก็อาจจะ รู้สึก ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่กับการที่เรานะฮะ วางตัวเองแบบนึงตอนก่อนเข้ามาทำงานแต่พอเข้ามาทำงานจริงๆปั๊บอ้าวไม่ได้เป็นแบบที่ตัวเราเองเนี่ย โปรโมทหรือว่านำเสนอตัวเราเองเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในประเด็นนี้ครับแล้วเราพยายามเนี่ยพัฒนาคำว่าคาแรคเตอร์ของเราให้มากขึ้นเรื่อยๆ คาแรคเตอร์นั้นมันจะกลายเป็นความมั่นใจแบบหนึ่งของเรา คาแรคเตอร์ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเป็นคน active ตลอดเวลานะครับเราอาจจะเป็นคนที่มีความเคร่งขรึมนะครับแต่เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยโอ้โหโปเชโดนเลยแผนงานใช่เลยได้เลยนี่ก็อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นจุดแข็งและทำให้เรามีความมั่นใจเช่นเดียวกันคนก็จะจำเราว่าเฮ้ยพี่คนนี้นะเขาพูดออกมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห เรียกว่า เด็ดนะฮะเรียกว่าเอาไปใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความมั่นใจแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยเติบโตในหน้าที่การงานได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น จำไว้ให้ดีครับว่าคำว่าคาแรคเตอร์มีผลอย่างมากต่อการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของเรา ความมั่นใจที่ดีจะช่วยเป็นนะขั้นบันไดที่ทำให้เราเจริญเติบโตไปเรื่อยๆสิ่งที่คนมองเข้ามาที่เรานะครับ ตัวเราจะเป็นยังไงนั่นคือเรื่องหนึ่งถ้าเรามีข้อไม่ดีนะครับมีข้อเสียที่ทำให้คนอื่นมันเป็นภาระคนอื่นเนี่ยเอาทิ้งไว้ที่บ้านได้ไหมเวลาไปที่ทำงานเนี่ยเลือกคาแรคเตอร์ ที่เรา ไม่อึดอัดจนเกินไป ไม่สูญเสียความเป็นตัวตัวเอง หรือว่ามันต้องดัดซะจนทำทุกวันไม่ได้แน่นอน แบบนั้นคงไม่เหมาะนะฮะ เลือกคาแรคเตอร์ที่เหมาะในที่ทำงานในองค์กรนั้นของคุณ เพื่อที่จะให้มันเป็นส่วนที่ส่งเสริมคุณในการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปคาแรคเตอร์ มีส่วนสำหรับ วงการที่คุณ ออยู่นะฮะ ลองพิจารณาดีๆว่าเฮ้ยในวงการที่คุณอยู่เนี่ย ต้องมีคาแรคเตอร์แบบไหนถึงจะโดดเด่น ยกตัวอย่างง่ายๆผมคุยกับผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ คาแรคเตอร์ที่โดดเด่นของเด็กจบใหม่คืออะไรรู้ไหมฮะ มีความอดทนฮะนี่เลยนี่คือคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นแล้วฮะให้คุณอดทน ก็คือได้คะแนนมากกว่าคนอื่นไปโอ้โหมหาศาลแล้วนะครับหรือว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดเพราะนี่ก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ผู้ใหญ่ก็จะชอบนะเราไม่จัดนะอันนี้เราไม่มาบอกเราไม่ไม่ตัดสินกันนะฮะว่าพูดไม่เพราะอะไรคือพูดเพราะพูดไม่เพราะแล้วผู้ใหญ่ทำไมต้องมาตัดสินอันนี้เราไม่พูดถึงนะอันนี้พูดในแง่ของคาแรคเตอร์และการเหมารวมของคนทั่วไปล้วนๆเลย นะครับซึ่ง เราจะไปขวางโลกก็ได้แต่ว่าเราก็อยู่ยากเองอะนะครับเพราะฉะนั้นเราพูดแบบว่าโลกมันเป็นแบบเนี้ย นะฮะที่ทำงานมันเป็นแบบเนี้ยเออแล้วเราจะทำตัวเองยังไงให้เราสามารถที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้นะครับ อ่า นั่นอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือสำหรับเด็กน้องๆจบใหม่นะมีความอดทนพูดเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความพยายามเนี่ยนี่คือคาแรคเตอร์แบบง่ายๆแล้วโดดเด่นกว่าคนอื่นแล้วนะครับเป็น software developer ดูโอ้โห แบบว่าดูมีความโฉบเฉี่ยวมีความ active นะฮะมีความเป็น team player แบบเต็มที่เลยนะฮะพร้อมที่จะลุยไปกับทุกเรื่องอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกคาแรคเตอร์คาแรคเตอร์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับลองคิดดูครับคาแรคเตอร์ของคนในวงการที่คุณ ต้องดิวนะฮะคนแล้วก็คนที่ จะต้องสัมภาษณ์หรือว่าคนที่จะต้องทำงานร่วมกับคุณ ที่เขาเป็นหัวหน้าคุณหรือเป็นผู้บริหาร เขาน่าจะมองหาคนที่มีคาแรคเตอร์แบบไหน อย่าสนใจเพียงแค่ประสบการณ์ในการทำงานนะฮะแขนงการเรียนที่เราจบมาอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็อันนี้มันก็ตรงไปตรงมาเนาะอย่างที่ผมบอกไปมันคือประตูบานแรกแต่ว่าประตูแล้วก็ขั้นบันไดที่มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นไปเนี่ย สนใจเรื่องนี้ด้วยครับ คาแรคเตอร์ ที่ จะช่วย ส่งเสริมเป็นเชื้อเพลิงนะพาเราอาจจะพุ่งขึ้นไปสูงกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์